สวัสดีครับพี่น้อง ผมสิมาตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินครับ บักหุ่งเหลืองพุ้นนะครับพี่น้อง วัตถุดิบผมก็มีบักกอก บักเขือเครือ พริกครับ มีทั้งพริกแห้งและพริกสด ก่อนอื่นจะใส่พริกลงไปเลยครับ กระเทียมโทนพุ้นเด้ครับพี่น้องนี่ หัวเดียวพอครับพี่น้อง โขลกครับ ต้องระวังหน่อยนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตาเด้
แหลกแล้ว
นะครับ ใส่บักเขือเครือครับพี่น้อง ไป สามลูกเลยครับพี่น้อง น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง กอกครับ ปรุงรสเลยพี่น้อง ผงชูรส เฮีย โอ้ย ปลาแดกต้มครับพี่น้อง ต้มเองเด้อพี่น้อง
ยั่วจักหน่อย
ยั่วจักหน่อยครับ ยั่วก็คือบ่แม่นตำครับ เฮ็ดค่อยๆ นี่ยั่ว ให้น้ำบักกอกกับบักเขือเครือ บักเขือเทศนี่มันเข้าไปในน้ำมัน มันเข้ากันพี่น้อง นี่ เทแล้วจักหน่อย บาดนี้มาบาดนี้ ที่ใส่เส้นบักหุ่งเหลือง โอ้ย มา มาครับพี่น้อง ใส่เส้นบักหุ่งเหลือง มาสร้างเป็นตาแซ่บเลย ตำครับบาดนี้ โอ้ ครกใส่ครกน้อย คนก็บ่ได้ที่ครับ โอ้ หอมแล้วครับพี่น้อง หอมแล้ว
ชิมดูบัดนี้
ชิมกันเด้อครับพี่น้อง ชิมก่อนเด้อ
นั่นเลยว่ะ
สุดยอดเลยนะ บอกเลยว่าแซ่บ
พร้อมเสิร์ฟไปที
พร้อมเสิร์ฟครับ ตำบักหุ่งเหลืองครับพี่น้อง ครับ ก้นครกแห้งสุดยอด มา มาครับ